คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่องต้องรอดก่อนย่ำรุ่ง Until Dawn ครับ สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โออยู่ที่ Major Cineplex สาขาพรหมนา Cineplex อยู่ห้างพรหมนาถรามอินทรานะครับ มาพูดถึงภาพยนตร์เรื่อง Until Dawn หรือชื่อภาษาไทยว่าต้องรอดก่อนย่ำรุ่ง นี่ก็มีคำโปรยว่าฝันร้ายวนซ้ำทุกค่ำคืน ที่จริงมันก็ไม่ได้ มันวนเฉพาะกลางคืนจริงๆ ไม่ใช่ว่า พอตื่นเช้ามาแล้วเราก็จะพักตามปกติ แล้วพอตอนกลางคืนค่อยเจอกับฝันร้ายใหม่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ พอเราถึงจุดจบในความฝันเนี่ย มันก็จะเริ่มต้นฝันใหม่ คือยังเป็นกลางคืนต่อเนื่องตลอด ไม่มีกลางวันมาเกี่ยวข้องจนกว่าที่เราจะรอดจนถึงตอนเช้า ถึงจะเป็นตอนกลางวันจริงๆ นี่เป็นคอนเซปต์ของหนังเรื่องนี้ ซึ่งสร้างจากเกมชื่อดัง จะเป็นเกมของ PlayStation นะครับ ก็ เห็นเขาว่าเป็นเกมที่สนุกมาก พี่โอก็ยังไม่เคยเล่นนะ แต่มันมีหนังที่สร้างจากเกมหลายเรื่องที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างตอนหลังๆนี้ทั้งพิคาชู ทั้ง โซนิก แล้วก็ล่าสุดก็ Minecraft นะครับ โด่งดังมาก และประสบความสำเร็จมาก กลายเป็นว่าตอนนี้หลายๆค่ายอยากจะสร้างหนังที่สร้างจากเกม โดยที่มี จุดเด่นๆของเกมมาเป็นหลัก แล้วสัปดาห์นี้ก็มีเข้ามา2เรื่องนี่ มีนอกจาก Until Dawn ต้องรอดก่อนย่ำรุ่งแล้ว ก็มีหนังอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเกมของคนไทยเองนะครับ Home Sweet Home Rebirth ชื่อภาษาไทย <laughs> ก็ Home Sweet Home กำเนิดใหม่นำแสดงโดยยาย่าด้วย น่าเสียดายที่ที่นี่พรอมนาดปกติแล้วจะเป็นเสียงซาวด์แทร็กนะครับ เราจะได้ฟังยาย่าพูดภาษาอังกฤษ ก็ปรากฏว่าเป็นยาย่าเวอร์ชั่นพากย์ไทย แล้วก็มันก็ตรงกันน่ะ คือแปลกใจเหมือนกันว่าพรอมนาดอยู่ดีๆทำไมหนังที่ควรจะเป็นซาวด์แทร็กก็มาเป็นพากย์ไทยนะครับ หนังเกาหลีคนต่อยผีที่นี่ก็พากย์ไทย แฟชั่นก็พากย์ไทย ก็กลายเป็นว่าแย่งลูกค้ากันเองอ่ะเรามาพูดถึง Until Dawn ต่อ แต่ Until Dawn ที่นี่ฉายในระบบซาวด์แทร็กครับ ถ้าจะดูพากย์ไทยก็ไปที่ทางฝั่งแฟชั่นไอแลนด์ก็จะ คนดูก็จะแยกกลุ่มกันตามความพอใจตามอรรถรสของตัวเอง พี่โอได้รับเชิญไปชมในรอบสื่อมวลชนที่ Paragon Cineplex นะครับ ขอบคุณค่าย Sony Pictures ด้วย ก็เป็นหนังที่ค่อนข้างสนุก เป็นจะบอกว่าเป็นแนว horror สยองขวัญระทึกขวัญ แล้วก็ลึกลับก็ได้นะครับ ความยาว 1 ชั่วโมง 43 นาที นักแสดงก็ค่อนข้าง no name แต่ว่าตัวผู้กำกับไม่ no name นะ ผู้กำกับเนี่ยมาจากภาพยนตร์เรื่อง Lights Out แล้วก็ Annabelle Creation ด้วยนะครับ แต่พี่โอค้นข้อมูลใน IMDb แล้วเขาบอกว่าผู้กำกับเนี่ยกำกับอีก 2 เรื่องคือ2เรื่องที่เรารู้จักดีคือ Shazam และ Shazam Fury Road คือกำเนิดไอ้นะจุดเดือดเทพเจ้าอะไรประมาณนี้ก็ มีชาแซมด้วยแต่เขาไม่เอาชาแซมมาอ้างเพราะว่าชาแซมมันเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่เป็นหนังผจญภัยวัยรุ่นนะครับแต่ Lights Out กับ Annabelle เนี่ยเป็นหนังสยองขวัญเขย่าวขวัญซึ่งน่าจะเหมาะที่จะใช้โฆษณาหนังเรื่องนี้มากกว่า เนื้อหาก็ค่อนข้าง จึงบอกว่า ด้วยเรื่องย่อด้วยการบอกว่าสร้างมาจากเกมแล้วก็ด้วยตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ยมันเหมือนกับหนัง spoil จุดสำคัญของหนังมาหมดแล้วอะ เราจะต้องเจอกับเหตุการณ์สยองขวัญในแต่ละคืนที่จะทำให้เราเสียชีวิต แตกต่างกันไปนะครับเขาบอกว่าถ้ามันเหมือนเดิมเราจะกลัวน้อยลงแล้วเราก็อาจจะเลิกกลัวและอาจจะหาทางแก้ไขมันได้เหมือนหนังวนลูปเรื่องอื่นๆหนังวนลูปเรื่องอื่นๆที่แบบว่าพวก Happy Death Day พวกหนัง Tom Cruise Edge of Tomorrow หรือ Looper อะไรประมาณนี้นะครับเขาจะเจอเหตุแม้แต่สวัสดีวันจันทร์จะเจอเหตุการณ์ซ้ำเดิมซ้ำเดิมเขาก็จะหาทางแก้ไขได้ในแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ว่าเหตุการณ์ในเรื่องนี้ถึงจะวนลูปมันจะวนชนกันแค่ตอนต้นเท่านั้นว่าเราเริ่มต้นจากจุดนี้แต่เหตุการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นความสยองขวัญที่เกิดขึ้นในแต่ละคืนที่เริ่มต้นใหม่นั้นมันจะไม่เหมือนเดิม แต่พี่โอดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะมันก็เหมือนหนังสยองขวัญเดิมๆว่าเราจะต้องเจอสัตว์ประหลาดต้องเจอพวกภูตผีปีศาจเจอแม่มดเจอผีเลื้อยคลานเจอเปรตนะครับตอนช่วงนี้เขากำลังฮิตเปรตกันเจอ มันไม่มีอะไร แตกต่างอ่ะพี่โออยากเจอแบบว่า เหมือนอย่างจักรวาลมาเวลใช่ไหมมี multiverse มีเจอเข้าไปในโลกขาวดำโลกดิจิตอลบ้าง อยากจะเข้าไปใน virtual reality บ้างอยากเข้าไปในภพภูมิอื่นที่เป็นแบบว่าเหมือนสวรรค์หรือนรกหรือ จักรวาลอื่นบ้างมนุษย์เจอมนุษย์ต่างดาวบ้างแต่ว่าเจอมนุษย์หมาป่าหรือเจอสัตว์ร้ายบ้างอันนี้ไม่มีเลยมีแต่ว่าสิ่งเหนือธรรมชาติซ้ำไปซ้ำมาจนแม้แต่คนสร้างเองก็น่าเบื่อเพราะในหนังบอกว่า13คืนนี่พอผ่านไป4คืนปุ๊บเขาอาจจะรู้สึกเบื่อตัดจบตัดย่อ คืนที่5จนถึงคืนที่12หายไปเลยยุบรวมลงไปในเหมือนกับมีผู้ชายเขาถ่ายวิดีโอไว้นะครับยุบลงไปย่อลงในนั้นโผล่ขึ้นมาผ่านวันที่4ไปเป็นวันที่13เลยมันคือแม้แต่ผู้สร้างเองยังเบื่อว่าไม่รู้จะคิดอะไรแล้วหมดมุกแล้วข้ามไปตอนจบเลยก็แล้วกันตอนแรกพี่โอก็รู้สึกเบื่อว่าพอผ่านมาคืนที่2ความสยองขวัญมันไม่เหมือนเดิมก็จริงแต่ว่ามันคล้ายมันเหมือนสิ่งที่เราเคยเห็นมาแล้วจากหนังสยองขวัญเรื่องอื่นๆนะครับพออันที่4ก็แล้วอันที่4อันที่3อันที่4มันไม่แตกต่างอ่ะมีตัวระเบิดบ้างถูกฟันคอถูก ไล่ล่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างเรา เรารู้สึกว่าเราผ่านตามมาหมดแล้ว ถ้าเทียบกับหนังเรื่องอื่นแนวอื่นนะครับ หนังที่เข้าไปในบ้านแล้วผ่านด่านต่างๆเนี่ย พวก Resident Evil สนุกกว่า เอาบ้านหลังเดียวก็ได้ พวกกล่องเกมมรณะ หรือคิวบ์ที่เป็นลูกบาศก์ อันนั้น สนุกกว่านี้ แม้แต่ขนาดในกล่องสี่เหลี่ยม แต่ผ่านจากกล่องนี้ไปอีกกล่องหนึ่ง มันมีอะไรแตกต่างที่เราตื่นเต้น ไม่ซ้ำอะครับ แต่อันนี้พี่โอว่า มันถึงจะเปลี่ยนสัตว์ประหลาดก็เหมือนกับเปลี่ยนคนแสดง เปลี่ยน acting เปลี่ยน blocking เปลี่ยนแต่ จุดประสงค์ของสิ่งที่เปลี่ยนไปแล้ว มันก็ยังคงเหมือนเดิม เราก็เลยรู้สึกว่ามัน ไม่สนุกเหมือนอย่างที่เราคาดหวัง ก็ เรื่องนี้พี่โอก็จะให้คะแนนเท่าไหร่ คะแนนใน IMDb ได้อยู่แค่ 47 เต็มร้อยจากนักวิจารณ์นะครับ แล้วก็ 6.0 เต็ม 10 จากประชาชน ในเว็บมะเขือ 68% ความชอบจากประชาชน นักวิจารณ์ชอบแค่ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น พี่โอ เห็นว่าเป็นผู้กำกับ ไม่ได้หนังเลวร้ายนะ ไม่ได้เลวร้ายมาก ก็ให้เรื่องนี้ไปที่ 7 เต็ม 10 นะครับ คือถ้าแย่กว่านี้ก็คงให้ 6 เป็นหนังที่ดูเพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อความบันเทิงได้ค่อนข้างสนุกครับ ก็สนุกผ่อนคลายดีกว่าไม่มีอะไรดู เขาว่ากันว่าดีกว่าเรื่องอื่น ที่ฉายพร้อมกันในสัปดาห์นี้ด้วยนะ อันนี้พี่โอยังไม่แน่ใจ นี้เราต้องไปพิสูจน์นะครับ มีเรื่องอะไรบ้าง Shadow Force คนต่อยผี Home Sweet Home Rebirth นี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าที่พี่โอดูแล้ว 2 เรื่องในสัปดาห์นี้ อีกเรื่องหนึ่งเป็นหนังคอนเสิร์ตATEEZ นะครับ พี่โอชอบ ATEEZ มากกว่า แต่ว่ามันคนละแนวไง ก็ สำหรับเรื่องนี้พี่โอคิดว่า คนชอบหนังสยองขวัญทั่วไปดูได้ แต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่ามัน ไม่มีอะไรแปลกใหม่ มันซ้ำซากเท่านั้นเอง อยากจะให้ความแปลกก็คือ 4 คนตัวละคร 5 คนนี้กระจายกันไป แล้วแต่ละคนพบกับเหตุการณ์คนละอย่าง ไม่ใช่ว่าทุกคนมาเผชิญเหตุการณ์เดียวกัน แล้วมันต้องมีแบบว่าคนที่เสียชีวิตบ้างรอดบ้าง ไม่ใช่รอดก็รอดหมดตายก็ตายหมด แล้วก็ทุกคนเจอเหตุการณ์แต่ละคืนเหมือนกันหมดในแต่ละคืนคืนนั้นๆนะครับ ก็เป็นสิ่งที่พี่โอคิดว่า มัน พอบอกว่าชื่อพุ่งกลับมาจาก Lights Out มาจาก Annabelle Creation มาจาก Shazam เนี่ยรู้สึกว่าทำไมมันได้แค่นี้ล่ะ อยากจะหักคะแนนด้วยซ้ำในฐานะคนที่มีประวัติ ที่ดีก่อนหน้านี้มาก่อนนะครับ ก็เป็นหนังแค่ จะบอกว่าไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่ได้นะ เพราะว่าหนังลงทุน 15 ล้าน แต่ตอนนี้ทำรายได้ไปแล้ว 35 ล้าน ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับ ประสบความสำเร็จถึงอาจขั้นอาจจะมีภาค 2 ก็ได้ มันก็มีสิทธิ์เพราะถือว่าหนังทำได้ไง หนังทำได้มากกว่าทุนสร้างเกิน 2 เท่าเนี่ยเขาถือว่าประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าคะแนนจะต่ำต้อยแค่ไหนก็ตามครับ ก็ขอบคุณพรหมนาซีเนเพล็กพี่โอก็ ขอบคุณทาง Sony Pictures ด้วยนะครับ ที่เชิญไปดูรอบสื่อมวลชน ขอบคุณพรหมนาถขอบคุณเมเจอร์สำหรับการเอื้อเฟื้อสถานที่ให้พี่โอทำคลิปนี้ได้อย่างสะดวกสบายครับ แล้วเราก็ตอนจบแบบนี้เราก็จะเดินทัวร์กันว่านี่คือพรหมนาซีเนเพล็กซ์นะครับ บรรยากาศสบายๆ ที่นี่มีโรง GLS มีที่นั่งแบบ VIP มีโรง Kids Cinema ด้วยนะครับ แล้วก็นู่นทางนู้นป้ายของโซนี่ที่จริงพี่โอจะทำคลิปตรงนั้นแหละ แต่ว่ามาเจอป้ายนี้ก่อน ป้ายนี้ดีมากเลยครับ เป็นป้าย 2 in 1 นะครับ นอกจากจะโฆษณา Until Dawn แล้ว หลังจาก Until Dawn ออกไป ก็โฆษณาเรื่องนี้ต่อได้เลย Karate Kid ภาค 2 ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆนะครับ